เชิญค่ะ จะดื่มอะไรดีคะ
ขอกาแฟที่นะ
เผอิญอาหารเนี่ยดิฉันสั่งไปแล้วนะคะหวังว่าคุณกฐินคงจะทานได้
ขอบคุณครับที่จัดการทุกอย่างให้แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะว่าเผอิญดิฉันคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกัน
เอ่อ คุณจะเริ่มทำงานกับเราเมื่อไหร่
แหมดิฉันว่าเราอย่าคุยเรื่องนี้กันเลยนะคะน่าเบื่อจังเลย
เราจะตกลงกันวันนี้ก็ได้นะวัน เพราะว่าท่านผู้อำนวยการเนี่ยมอบหมายอำนาจไว้ให้ผมเต็มที่แล้ว
อ๋อเหรอคะ เอ๊ะแล้วท่านผู้อำนวยการนี่เขาตกลงตาม สัญญาที่วันเรียกร้องไปหรือเปล่าล่ะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ตกลงเนี่ยวันคิดว่าเราอย่าคุยเรื่องนี้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะทานข้าวไม่อร่อยเปล่า
วัน แล้ว ถ้าไม่คุยเรื่องงานเนี่ย คุณยินดีคุยเรื่องอื่นกับผม ได้ไหม
เรื่องอะไรล่ะคะ ก็ต้องบอกวันก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะจ้างให้วันทำอะไรเนี่ย ค่าจ้างแพงนะคะ
วัน ช่วยผมสักนิดได้ไหม ผมอยาก พบเทียนอีกสักครั้ง
มีธุระอะไรเหรอคะ
วันก็รู้ไม่ใช่เหรอ เรื่องระหว่าง ผมกับเทียน
อ๋อ เอ๊ะ คุณยัง สนใจพี่เทียนอยู่อีกเหรอคะ แล้วภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณน่ะคุณจะเอาไปไว้ที่ไหนอะ
ฟังผมก่อนนะวัน คือ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า เทียนเขาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เด็กนั่น เราไม่ได้ตั้งใจ
คำพูดเก่าๆของคนที่ไม่ค่อยอยากจะรับผิดชอบอะไร
ถูกวันนี้ ผมยินดีรับผิดชอบทุกอย่างนะแต่เทียนก็ไม่ยอม เพราะว่าถึงยังไงยังไงเราก็ยังไม่ได้แต่งงานกัน
แล้วยังไงล่ะคะ
เขาบอกกับผมว่า เขาเอาเด็ก ออกไปแล้ว
แล้วคุณก็เลยคิดว่ายายก้อยเนี่ยเป็นลูกของคุณงั้นเหรอ แหมแต่ว่ามันจะไม่สายไปหน่อยเหรอคะตอนนี้
คุณหมายความว่ายังไง
ก็เผอิญตอนนี้เนี่ยพี่เทียนเขาก็หาพ่อใหม่ให้ยายก้อยได้ไปแล้วด้วย คุณหมอปัตตภีไงล่ะคะ
วัน ก็ เพราะอย่างนี้ ผมถึงอยากพบเทียนอีกสักครั้ง วัน ช่วยผมด้วยนะ ช่วยผมด้วย
คุณปฏิเสธมาสิคะว่าคุณไม่ได้ไปคุยไม่ได้ไปกินข้าวกับอีนางนั่นน่ะ
ทำไมต้องปฏิเสธด้วย
น้าถินนี่คุณหมายความว่ายังไงคะคุณหมายความว่าคุณยอมรับแล้วใช่ไหมว่าคุณไปมั่วกับอีนางเนี่ย
ผมมีธุระกับเขา
ธุระ ธุระอะไรกันคะ ดีนะที่ฉันให้คนตามไปดูไม่งั้นฉันก็คงโง่ไปอีกนาน คุณเป็นคนเลวอกตัญญูนี่เลี้ยงไม่เชื่อง
ติ นี่มันจะมากไปหน่อยแล้วนะ ผมนิ่งผมเงียบมาตลอดคุณก็ไม่ยอมเลิกสักที เรื่องจริงไม่จริงอะไรก็เก็บมาเป็นอารมณ์ทั้งนั้นน่ะ
นี่คุณหมายความว่ายังไง คุณจะปฏิเสธเหรอแล้วเนี่ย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 มันอะไร รูปภาพจับมือกันอย่างเงี้ยจะให้ไปพูดยังไง
ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมคุยกันเรื่องงานน่ะ
งาน งานอะไรคะทำอย่างเงี้ยงานอะไรฉันไม่เชื่อ
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณนะ ผมบังคับไม่ได้
น้าถินหยุดนะ หยุดนะเดี๋ยวนี้นะ หยุดนะมาพูดกันให้รู้เรื่องสิพอตีรู้จะคิดจะหนีเหรอ
เอาไว้อารมณ์ดีๆค่อยพูดกันดีกว่านะ
ไม่ได้นะที่จะต้องพูดแบบนี้นะมาพูดกันให้รู้เรื่องสิ ตีรู้นะว่าคุณไปพบไอ้นางนั่นมาทำไมอ่ะ
รู้แล้วจะถามทำไมเล่า
คิดจะกลับไปกินซากเก่าที่ทิ้งไปแล้วอย่างนั้นใช่ไหม นางเทียนวันน่ะ
ติ
มาตกใจมากต้องเหรอพี่ติ๊รู้อะ
นี่คุณเสียเงินเสียทองไปเท่าไหร่กับไอ้รูปถ่ายแล้วก็ข่าวบ้าๆนั่นน่ะ
เสียไปเท่าไหร่แล้วจะทำไมมานั่งนึกทำไมอะในเมื่อมันทำให้ฉันตาสว่างขึ้นน่ะได้รู้จักไอ้คนชั่วๆคนหนึ่งที่พ่อฉันขุนเลี้ยงขึ้นมาแล้วมันเป็นยังไง เลวมาก
นี่มันจะมากไปแล้วนะ
น้อยไปซะด้วยซ้ำ นะ ถ้าพ่อกลับมานะฉันจะหย่ากับคุณ ทนไม่ได้หรอกที่จะให้ใครมาตราหน้าว่าฉันโง่อุตส่าห์เสียเงินซื้อผัวมายังได้ประเภทเลี้ยงไม่เชื่องไปสิกลับไปหามัน คนอย่างคุณมีแต่ตัวใครก็จะเอา นี่เพหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดนะเถียนนะถึงจะไปไหนล่ะคะหยุดเดี๋ยวนี้นะมาพูดกันให้รู้เรื่องก่อนสินะเถนนะเถนหยุดเดี๋ยวนี้นะมาพูดกันให้รู้เรื่องก่อนสิ จะตีกันไปได้ยังไงล่ะนะเถนจะไปไหนคะนะเถน มาเดี๋ยวนี้นะ มานี่นะนะเถนมานี่เดี๋ยวนี้นะ คุณจะไปไหนอะนะเถนนะเถน
รถคุณเป็นไรอะคะคุณกฐิน
อ๋อ น้ำมันหมดฮะ
อ๋อเหรอคะถ้างั้นก็ไปรถดิฉันกันไหมคะจะไปไหนอะคะ เชิญค่ะ